เดี๋ยวลองตีเหยื่อปลอมเล่นนะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อจาก น้ามอสนะครับ เหยื่อจากช่องเซียนปลานะครับผม จากช่อง YouTube ได้มาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลอง ตกปลาดู ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ปลาเขี้ยวนะครับหมายนี้ ก็ยอมรับเลยว่าไม่เคยได้ตัวปลาหมายนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ไม้รกด้วยครับ ข้างใต้มันเป็น พวกไม้ไผ่นะครับ กองกัน จะเป็นฝายแล้วน้ำมันจะไหลไม้จะมากองกันอยู่ตรงนี้ครับ ปีนี้เป็นปีที่แห้งที่สุดแล้วครับ
Oh no!
นี่ครับ ผมเฝ้าไอ้ตัวนี้นะฮะ จะขึ้นอยู่มุมนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่โล่งๆ น้ำน่าจะประมาณ 2 เมตรนะครับ ไม่น่าจะถึง 3 เมตร ตกใจหมดเลย เขาจุดไล่นกนะครับ แปลกครับน้ำนิ่งๆนี้ชะโดไม่จิบนะ ถ้าจิบนี่สวยเลยครับ ด้านใน ปลาอะไรกัดปลาเลย โอ้ยกัดครับ เมื่อกี้กัดนะครับ โอ้น่าจะกระสูบครับผม โดนครับเห็นมันกัดลูกปลาข้างในนะครับผม โดนเลย กัดให้เห็นแบบนี้ ผมตีเหยื่ออกไก่ทิ้งหน้าดินทิ้งไว้นะครับรอจะดู โดนแล้วครับได้แล้ว พอดีมันกัดลูกปลานะครับ เป็นเหยื่อจากน้ำมอสนะครับช่องเซียนปลา ก็ได้มาตัวหนึ่งครับก็มาเทสเลย มีผลงานแล้วฮะ กระสูบ นี่ครับกระสูบกีบ ตัวสวยนะครับแถวบ้านผมไซส์นี้ถือว่าสวยเลย ระวังนิดนึงครับตะขอ เข้าเต็มสามเงี้ยงครับหลุดยาก เห็นกัดลูกปลา ข้างในกำลังตีปลากายอยู่นะครับโดนเลยครับไม้เดียว แจ่มเลยครับ โอเคขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผม